สวัสดีค่ะ ชื่อพีทค่ะ เป็นเจ้าของร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นลูกของแม่ตุ๊กนะคะ สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับค่ะ ที่มีมานานแล้ว 40 ปีนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้นะแม่พีทนะคะขายดีมากๆค่ะสำหรับแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิทพัทยาเหนือข้างโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเหนือค่ะสำหรับแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 20 บาทค่ะ เราไม่ได้เน้นกำไรมากค่ะ เราเพียงแค่ขอให้อยู่ได้นะคะ เราน้องๆพนักงานของเราค่ะ มีอาชีพเลี้ยงครอบครัว จะบอกว่าราคาย่อมเยานะคะ วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มาทานแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อยากจะนำเสนอค่ะ เส้นบะหมี่หยกจะเป็นเส้น signature ของร้านเลย นอกจากนี้นะคะยังมีเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ เส้นหมี่ขาวเส้นมาม่า เส้นเล็กอร่อยไม่แพ้กันจ้าสำหรับสายเนื้อค่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เนื้อขาลายแบบกรุบๆนะคะ เนื้อสดๆที่คัดสรรเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเอ็นนะคะ จะบอกว่าอร่อยกรุบกรับสำหรับการแต่งตัวเหรอคะพีทเองก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นการแต่งตัวที่โป๊หรือเป็นการแต่งตัวที่ไม่ดี หรือว่าเป็นการแต่งตัวที่แรง มันเป็นการรังสรรค์ให้ชีวิตเราสดใส ให้เราดูดี ให้เรามีความมั่นใจ เมื่อเรามีความมั่นใจค่ะ เราทำอะไรแล้วเราก็ทำออกมาดี ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ